คุณชัดเจนครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ยังอยู่กับผมนะครับกีรติอนันต์ทวนชัยช่องของ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Super Model Networks นะครับข้างๆผมนะครับคุณชัดเจนนะครับซึ่งเป็นผู้คร่ำวอดในแวดวงของการบริหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารงานบุคคลนะครับเพื่อนำตัวสินค้านะครับเข้าไปสู่ถึงมือผู้บริโภคนะครับคุณชัดเจนครับนะครับตอนนี้นะครับในแวดวงของผู้บริโภคมีอะไรที่เด่นดังบ้างครับที่เขาชอบชอบกันในแวดวงการตลาดครับ
ในส่วนของการตลาดจริงๆปัจจุบันก็จะเน้นเรื่องสุขภาพ
ครับ
นะครับสุขภาพแล้วก็ถัดมาก็จะเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม
นี่ทิ้งไม่ได้เลย
ใช่ครับผม
อืม
ก็จะมีแต่หลักๆก็จะเกี่ยวกับเอ่อเรื่องสมุนไพร
อืม
นะครับนวัตกรรมเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับ ครับ
มากกว่านะครับตอนนี้ทั้งในส่วนของการบริโภคและการใช้ภายนอกด้วยครับ
อืม อืม เมื่อกี้แอบไปดูนะครับในเว็บไซต์นะครับเห็นสินค้าของคุณชัดเจนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผิวขาวนะครับสิ่งที่ผมเห็นสะดุดเลยนะครับที่ขายออนไลน์อยู่กระปุกสีทองทองอย่างเงี้ยครับแต่ราคาเพียงสามร้อยห้าสิบบาท
อ๋อครับ ครับ อ๋อครับผม สามร้อยห้าสิบใช่ครับผม
นะครับสิ่งที่เราสะดุดเลยตรงนั้นว่าเออ
อืม
มันทำได้ด้วยเหรอเพราะว่าเวลาเราใช้เรามีความรู้สึกว่ามันต้อง
ครับ
สองพัน อัพนะครับคุณชัดเจนครับสินค้าตัวนี้คืออะไรอะครับ
ใช่ครับ จริงๆ
แล้วทำไมทำราคาตรงนี้ได้
ครับจริงๆในในส่วนนี้สินค้าตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับสมุนไพรรักษาเรื่องฝ้ากระ
ครับ อืมอืม
จุดด่างดำบนใบหน้านะครับผมแต่ทำไมราคาออกมาน้อยคือ
ครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะท่านผู้ชม
สามารถ ครับผมเพราะว่าเรามองในส่วนว่าเอออย่างคุณสินค้าคุณภาพดี
<laughs> เออ อ่า
สมุนไพรแต่ในกลุ่มของฐานลูกค้าที่รายได้น้อย
ครับ อื
เรามองตรงนี้ด้วย
มอืมอืมอืม
นะครับผมรายได้ไม่เยอะมาก
อืม
ปานกลางถึงน้อยอย่างในกลุ่มของเอ่อสาวโรงงานเอาตรงๆสาวโรงงานเขาสามารถซื้อได้
ครับ ครับอืม อืม อืมอืม
หาซื้อได้
นะครับท่านท่านผู้ชมอีกสิ่งที่ผมสะดุดคือนะครับในแต่ละเดือนเนี่ยมียอด
นะครับผม
billing กว่า สี่พัน กระปุกนะครับท่านผู้ชมนะครับกับสามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
นะครับทำยังไงมันถึงประสบความสำเร็จตรงนี้ขึ้นมาได้อะครับ
ก็เริ่มต้นจากแค่ในส่วนของลูกค้าเอาไปลองใช้แล้วการซื้อซ้ำแล้วก็เป็นการบอกต่อ
ครับ ครับ อืมอืมอืม
มากกว่านะครับไม่ได้เน้นเรื่องการโฆษณาหรือบูมอะไรมาก
อืม อืมอืม
motivate มากก็จะเป็นในส่วนของสินค้าขายตัวเอง
อืม อืมอืมอืม
จะเป็นลักษณะนั้นนะครับแล้วก็ปากต่อปากแล้วก็ใช้ในสื่อของอินเทอร์เน็ต
ครับ อืมอืมอืม
นะครับตอนนี้บอกตรงๆว่าอินเทอร์เน็ตสามารถนะครับนำกระแสหรือสื่อต่างๆตรงนี้ออกไปกระจายได้ดีมากๆนะครับแล้วปัจจุบันนี้ยิ่งมีรูปแบบของสมาร์ทโฟน
ครับ อีกครับ ครับ
นะครับ Facebook
อืมอืมที่เราใช้กันอยู่บนมือถือนี่แหละครับเออ
นะครับ ใช่แล้วก็ อะไรนะ
ครับไลน์
ไลน์ โปรแกรม ไลน์ครับตัวนี้จะเจาะได้เร็วมาก
อื นะครับอ่าจะเป็นเพราะว่านะครับคุณชัดเจนเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จ สี่พัน กระปุกต่อเดือนเนี่ยถือว่าไม่น้อยเลยนะครับในระยะเวลาธุรกิจยังไม่ถึงหนึ่งปีด้วยซ้ำนะครับแล้วก็แนวโน้มนะครับในเดือนต่อๆไปมันจะไปถึง
ใช่ ใช่
หมื่น กระปุกต่อเดือนเป็นเพราะว่าคุณชัดเจนมีพื้นฐานทางด้านการตลาดเกี่ยวกับเรื่องของนะครับการ
ครับ
training นะครับทีมงานมาก่อนหรือเปล่าครับ
ก็มีบ้างครับ ก็จะมีบ้างในส่วนของการคลุกคลีแล้วก็การเอ่อในส่วนของทีมงานหรือจะว่าเป็นการจะว่าไงดี
ครับ อือฮึ
เอ่อการให้ข้อมูลการ support
อือฮึ ครับ
กับทีมงานหรือคนรู้จัก
อือฮึ
ในการบริหารทีมงานการบริหารคนมาพอสมควร นะครับแต่ในส่วนนี้จริงๆแล้ว
ครับ
นะครับก็จะเป็นลักษณะว่าทำยังไงก็ได้
อืมอืม
ในส่วนของทีมงานที่
ครับ
ทำงานร่วมงานด้วยกัน
ครับ ครับ
เขาจะอยู่ได้หรือมีรายได้เอาง่ายๆว่าการทำตลาดของผมผมจะมองว่าคนที่จำหน่ายหรือคนที่ขายสินค้าคนสุดท้ายได้กำไรเยอะที่สุด
อืม ครับ ครับ อ๋อ end user นะครับอ๋ออะฮะ
ใช่ครับ คนที่ขายปลีกหรือคนที่ขายคนสุดท้ายจะเป็นคนที่ได้กำไรเยอะที่สุด
ครับ ครับ อือฮึครับ
จะเป็นลักษณะนั้นเพราะคนสุดท้ายเขาอยู่ได้
อืม
เขาได้กำไรเยอะเขาอยู่ได้
ครับ
คนถัดๆมาก็สามารถอยู่ได้
อ๋อโอ้โฮใช่
ใช่ครับผมจะมองลักษณะนี้มากกว่า
อ่า ใช้ใช้หลักการของการเอื้ออำนวยนะครับประโยชน์ซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ ใช่
นะครับคาดหวังอะไรกับนะครับยุทธจักรตรงนี้นะครับที่จะก้าวเข้าไปสู่สากลไหมครับ
อืมคาดหวังไหมจริงๆก็คาดหวังไว้เยอะพอสมควร
ครับ
แล้วตอนนี้ สามจี สี่จี
ครับ
บ้านเรากำลังเยอะ
อืมอืมๆพูดแล้วก็อายๆลาว
นะครับส่วนใหญ่ก็อยากแนะนำ
สี่จี เรายังไม่ถึง สามจีเต็ม <laughs> กระซิบ
<laughs> ไม่อยากจะบอกครับเท่าที่เท่าที่ผมไปสัมผัสมาครับ <laughs> เท่าที่ไปสัมผัสมานะครับระบบราชการของเราเขากำลังทดลองใช้
ครับ
ห้าจี ครับ
ห้าจี แล้วนะครับ
ทดลองครับผมแต่ยังโอเคยังไม่ออกทางสื่อแต่เขากำลังทดลองใช้
เออ อาอะฮะ
ของเรา สามจี กว่าๆ
อืม <laughs> นะครับขอบคุณครับอ่านะครับ
<laughs> ครับผมอ่าแต่แนวโน้มไปได้สวยครับ
คิดครับ
เอ อี ซี เปิดปีห้าแปด
อือฮึ อา
นะครับถ้าเผื่อในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นของตัวไหนจริงๆสินค้าของคนไทยดีครับ
ครับ ครับ
แล้วโดยเฉพาะสมุนไพร
ครับ
ดีทุกตัวแต่ของเราจะขาดนะครับในเมืองไทยจะขาดในเรื่องของการนำเสนอ
ครับ ครับ อืมอือฮึ
การบอกเอาง่ายๆว่าเราไม่ได้พูดให้ใครต่อใคร
อืม
รู้
อือฮึ
ขาดแค่ตรงนี้ครับ
ครับนะครับในช่วงสุดท้ายอยากจะฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมนะครับในเรื่องของการอุปโภคบริโภคสินค้าครับคุณชัดเจนครับ
จริงๆเรื่องสุขภาพสำคัญนะครับสำคัญมากๆนะครับผลิตภัณฑ์จริงๆหลายๆตัวในท้องตลาดก็ดี
ครับ
นะครับดีมากๆเหมือนกันนะครับจริงๆอยากให้ลองแต่สินค้าแต่ละตัวมันก็จะใช้ได้กับเอาง่ายๆว่าหลากเนื้อชอบหลากอย่าง
ครับ
ไม่ใช่ว่าทุกคนใช้แล้วจะดีทุกคน
ครับ
นะครับแต่บอกได้ตรงๆว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรของไทยนะครับหลายๆตัวใช้ได้ดีมากๆนะครับหลายคนใช้และได้ผล
ครับ
นะครับยับยั้งในส่วนของ ระบบร่างกายการเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆได้ดีมากๆอยากให้ลองนะครับแนะนำให้ลองใช้ดู
ครับ มาเลือกใช้สินค้าคนไทยนะครับเรานะครับอุดหนุนเกื้อกันนะครับ
นะครับ ใช่ครับ ใช่
ล่าสุดที่ผมไปอบรมของกระทรวงอุตสาหกรรมมาทราบไหมครับว่าคนนะครับในกลุ่มของ เอ อี ซี นะครับพม่าลาวกัมพูชาเนี่ย
ครับ ใช่
มองสินค้าไทยเป็นสินค้าเรียกว่า high-end หรือว่าไฮโซถ้ามีคำว่า
ใช่ครับผม ใช่
Made in Thailand เขา ใช้ ทันที
Made in Thailand ใช่ใช่จริงๆในเอ
จริงครับนะครับ
อี ซี ของคนไทยนะครับผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับถือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง
ใช่ครับ
ณตอนนี้นะครับ
ได้รับการยอมรับอย่างสูงมาก
ใช่ ใช่เราต้องสนับสนุนมากกว่าครับเหมือนเราทำยังไงก็ได้ให้หลายๆประเทศรู้จักหลายๆคนรู้จักเอาง่ายช่วยๆกันพูดแล้วมันจะดัง
นะครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
คือยิ่งหลายคนพูดตะโกนพร้อมกันพูดพร้อมกัน
กลายเป็นสื่อ
คนใช่คนเขาจะได้ยินใช่เขาก็จะใช่ลักษณะนั้น
ที่ทรงพลังมากขึ้น ครับ
นะครับ
วันนี้ดีใจนะครับที่คุณชัดเจนให้เกียรติกลับมากับรายการของ Super Model Networks นะครับแล้วก็ถ้าสามารถชมสินค้าของคุณชัดเจนได้นะครับทางนะครับร้านค้าออนไลน์
ครับผมครับ
oho ว้าวกูดของเรา
ครับผม
นะครับช็อปเข้าไปได้เลยนะครับกระปุกหนึ่ง
ครับ
สามร้อยห้าสิบบาท หลังไมค์เนี่ยคุณจะคุณชัดเจนบอกว่าแกการันตีนะครับใช้ไม่ได้ผลคืนเงิน
<chuckles> ใช่ครับการันตีเจ็ดวันครับเห็นความแตกต่างได้ครับ
นะครับแล้วก็แวะเข้าไปดู ครับ อ๋อนะครับแวะเข้าไปดูนะครับกับ oho ว้าวกูดนะครับวันนี้ผมกิรติอนันต์สวัสดิ์ชัยกับคุณชัดเจนทั้งสองต้องขาล้อขอลาไปก่อนแต่ว่าคุณชัดเจนจะยังคงเข้ามาเยี่ยมสตูดิโอของเราบ่อยๆแล้วก็อยู่ในรายการดีๆมอบสิ่งดีๆให้กับผู้ชมวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับผม ใช่ ได้ครับ <chuckles> ครับผมครับขอบพระคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ